เอาละครับสำหรับวันนี้ครับมาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลครับล่าสุดตัวละครลับเปิดเผยออกมาแล้วนะครับนี่คือนักเตะลูกครึ่งไทยยุโรปนะครับส่งสัญญาณมาแล้วแบบนี้น่าสนใจจริงๆครับในการที่จะมารับใช้ทีมชาติไทยหลังจากนี้นะครับตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าวงการฟุตบอลไทยเนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจสำหรับนักเตะในรุ่นเยาวชนล่ะครับเพราะว่ามีโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียอาเซียนหรือใดๆก็แล้วแต่ในรุ่น U17 U20 U23 เนี่ยนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเมื่อแข้งดาวรุ่งไทยนะครับจากยุโรปออกมาส่งสัญญาณเลยบอกว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยก้าวเข้ามาสู่การรับใช้ทีมชาติไทยได้หากได้รับการติดต่อนะครับคือพอฟังตรงนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักเตะไทยหรือว่าลูกครึ่งไทยที่อยู่ในยุโรปเนี่ยหลายคนได้ทำการติดต่อมาแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็ยังไม่ได้ค่อยได้มา test หรือว่าทดสอบนะครับแต่บอกได้เลยว่านี่คืออีกหนึ่ง solution หรือว่าทางออกที่จะยกระดับนักฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นเยาวชนได้นะครับถึงแม้ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยขอให้ได้ลองก่อนคือล่าสุดครับเราได้รับการติดต่อมาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รับการเปิดเผยมาว่าไอริส รีส ไรนาร์ดเนี่ยนะครับดาวเตะลูกครึ่งไทยเปเตริโกเบลเยียมอายุ 17 ปีครับปัจจุบันเนี่ยเป็นแกนหลักแล้วก็เป็นตัวสำคัญในตำแหน่งกองกลางที่เล่นให้กับสโมสร OH Leuven นะครับในเบลเยียมรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีกำลังถูกจับตามองนะในฐานะหนึ่งในนักเตะเชื้อสายไทยที่น่าจับตาที่สุดรายหนึ่งในเวลานี้นักเตะรายนี้ครับถือสัญชาติเบลเยียมและก็เป็นผู้เล่นแกนหลักเลยในทีมถือว่าเป็นตัวท็อปก็ว่าได้นะครับโดยได้รับความไว้วางใจให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะลงสนามอย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งฤดูกาลโอ้โหแบบนี้อีกแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก่อนที่ไทยเราจะเห็นเนี่ยนะครับทางด้านของเปเตริโก National Team U17 เขาได้ติดต่อโอดินรีสไรนาร์ดไปแล้วนะซึ่งต้องบอกว่าเขาเนี่ยสนอกสนใจเขาบอกว่าจะเรียกติดทีมชาติ U17 ของเปเตริโกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องดูก่อนว่าวิดีโอที่ส่งไปเนี่ยพอมีไหมถ้ามีส่งให้ทางเปเตริโกหน่อยจะได้ดูแล้วเนี่ย จะมาวิเคราะห์กันว่าจะเรียกหรือไม่เรียกหรือว่าเรียกมาทดสอบไหมอะไรประมาณนั้นในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราช้าเนี่ยนะครับเขาไปฝั่งนู้นแล้วจะมาเสียใจทีหลังไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะมาเล่นทีมชาติไทยถ้ายื่นข้อเสนอให้นะในการที่จะมาทดสอบมาเทสจะโอเคไม่โอเคก็ว่ากันไปนะในรุ่น 20 ปี 23 ปีเขาก็แสดงความสนอกสนใจชัดเจนว่าต้องการมาพิสูจน์ฝีเท้าเป็นหนึ่งในกำลังหลักให้กับช้างศึกของเราโอรินรีสไรนาร์ดเนี่ยถูกยกให้เป็นนักเตะที่ รุ่นนี้ต้องติดตามนะครับด้วยรูปร่างสูงใหญ่ผสานกับทักษะของเจ้าตัวน่าสนใจอย่างมากล่ะครับนะฮะแต่ถ้าหากว่ามีอัปเดตอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยเดี๋ยวคงจะมาเล่าสู่กันฟังต่อนะว่ามีใครกันบ้างนักเตะลูกครึ่งเด็กไทยในยุโรปนะครับส่วนดีลใหญ่ของนักเตะไทยในฟุตบอลบ้านเรานะครับหรือว่าทีมชาติไทยก็เตรียมที่จะไปสะเทือนยังต่างแดนเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เราเห็นสัญญาณแล้วนะว่านักเตะไทยที่ฝีเท้าดีหลายคนเนี่ยเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนสัญญาเอเจนต์แล้วพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การออกไปเล่นยังต่างแดนคือต้องว่าอย่างนี้ดีกว่าคือเปิดเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่ว่าตกลงทีมไหนติดต่อยังไงเพราะว่าเอเจนต์พร้อมนี่คือเอเจนต์มือทองในวงการฟุตบอลบ้านเราแล้วกันที่นักเตะทีมชาติไทยเนี่ยเขาเซ็นสัญญาแล้วก็สังกัดด้วยนั่นก็คือ FPS หรือว่าพี่ดอยทิตินนท์ศรีชัยก็ทำกับเบนนี่ซึ่งหลายคนก็คงจะเห็นภาพตามสื่อกันพอสมควรแล้วว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยดูแลใครกันบ้างแล้วก็ทำงานในวงการฟุตบอลไทยมาพอสมควรนะแต่ดีลนี้ก็คือดีลสะเทือนวงการเหมือนกันนะเสกสรรราตรีครับโอ้โหนี่คือหนึ่งในนักเตะที่คาดว่าน่าจะไปเล่นต่างประเทศได้นะครับแล้วเขาก็ย้ายมาอยู่กับ FPS น่าสนใจเลยเพราะว่าเขาสามารถผลักดันได้แน่นอนนะครับคือจูดเบลลิงเสกหรือว่าเสกสรรราตรีเนี่ยแนวรุกฟอร์มแรงยิงกระฉูดลงเป็นยิงลงเป็นเทพนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีใครแซวแล้วต้องบอกว่าด้วยฟอร์มการเล่นนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถยกระดับตัวเองได้แบบโคตรสุดยอดนะครับในยุคของแอนโทนีฮัตสันเนี่ยแล้วก็เจ้าตัวเล่นให้กับระยองเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเด็กของบุรีรัมย์ตัดสินใจเซ็นสัญญาระยะยาวกับ Fair Play Sport Management นะครับหรือว่า FPS บริษัทเอเจนต์ฟุตบอลชื่อดังระดับแนวหน้าของเอเชียเพื่อดูแลเส้นทางอาชีพการค้าแข้งต่อไปการเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเสกสรรเนี่ยพร้อมเดินหน้าล่าความท้าทายในต่างแดนแล้วเอาแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าใครอยู่ในสังกัดนี้นะโคตรโหดบอกได้เลยหลายคนก็ไม่ทราบไงนึกว่ามีซูเปอร์สตาร์นิดหน่อยแต่ว่าแต่ละคนโคตรโหดคือโชว์ฟอร์มดีไงเสกสรรนะครับสโมสรดีนานาชาติดีจนกลายเป็นที่จับตามองของทีมในเอเชียนะครับโดยจุดหมายสำคัญเนี่ยก็คือ J League หรือว่า K League ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นั่นเองนะครับแต่บอกเลยครับว่าจริงๆเคยสอบถามไปแล้วนะครับว่าถ้าผลงานดีเนี่ยในระดับที่ต่างชาติจากที่จะได้ตัวไปเล่นในลีกของเขาเนี่ยต้องทำยังไงก็คือโชว์ผลงานในทีมชาติให้มันชัดเจนอันนั้นคือจะเป็นหลักเลยที่ว่าลีกต่างชาติสนใจนะครับนี่ถือว่าเป็นเวทีที่เหมาะสมกับการเล่นของจูดเบลลิงเสกหรือว่าเสกสรรราตรีนะเล่นบอลเร็วพัฒนาการของเจ้าตัวจะได้ปรับมาอยู่ใน รูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้นในรูปแบบที่อัปเกรดมากขึ้นนะครับและช่วงอายุก็อยู่ในช่วงพัฒนาด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยพอดูไปแล้วโอ้โหมีแต่ได้กับได้มีแต่บวกกับบวกนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย เอเจนต์นะครับทาง FPS เนี่ยก็ดูแลชนาธิปสงกระสินนะครับดูแลหลายๆนักเตะนิวเอเทริชนะครับดีกรีผู้รักษาประตูพรีเมียร์ลีกนะครับมาค้าแข้งกับบุรีรัมย์แหล่งข่าวก็เลยดูแล้วเนี่ยนะครับครั้งนี้คงจะคาดการณ์กันว่าไปนะฮะไปเอเชียหรือยุโรปเดี๋ยวจับตาดูกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยภายใต้เอเจนต์ของพี่ดอยเนี่ยแล้วก็ FPS เนี่ยมีใครบ้างหนึ่งเลย top tier ของเขาสุพนัทเหมือนตาล่าสุดเลยนะครับก็เดี๋ยวดูว่าสุพนัทเหมือนตาจะได้ไปลีกเอเชียเจลีกเคลีกหรือไม่2ก็คือสุภชัยใจเด็ดนะแต่สุภชัย27แล้วไงเพิ่งจะหายเจ็บอันเนี้ย แอบยากอยู่เหมือนกันนะแต่ต้องดูว่าจะเป็นยังไงได้บ้างนะสุภชัยใจเด็ด3ชนาธิปสงกระสินนะครับตัวท็อปไหมล่ะของบอลไทยนะครับ4สัสลักษณ์ไหประโคนนี่ก็ยังอยู่เคนนี่ดูเกราก็ยังอยู่กับที่นี่นะฮะพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเสกสรรราตรีล่าสุดวีระเทพป้อมพันธ์โอ้โหโคตรเยอะทิติพันธ์พ่วงจันทร์เอเลียสดอเลาะนะครับสารัตอยู่เย็นอย่างเงี้ยนิวเอเทริชนะครับแล้วก็มีทรงวุฒิไข้ควรนะครับพีรพัฒน์นชชัยยาคือต้องบอกว่านี่คือตัวที่โดดเด่นในบ้านเราเนาะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามีใครจะได้ไปไหนกันบ้างหรือเปล่านะครับ อ่ะเรามาดูทางด้านของเวียดนามกันบ้างล่าสุดเลยเนี่ยโอ้โหเห็นไปโอนสัญชาติกันมานะครับก่อนหน้านี้นะแล้วก็เอาตัวผู้เล่นเนี่ยที่ผ่านเกณฑ์การอยู่ในประเทศแล้วก็เล่นลีกในประเทศมาอย่างยาวนานแล้วก็จัดการโอนสัญชาติไปล่าสุดนี้ส่งออกเหมือนกันนะเหงียนดินบักเพิ่งจะคว้าอันดับ3เอเชียโค่นเกาหลีใต้ได้สื่อเวียดนามก็ตีข่าวเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะนี่มันดาวซันโวเอเชียนะเว้ยเหงียนดินบักจะผนึกกำลังกับนักเตะญี่ปุ่นอย่างโคบายาชิไปเล่นเจลีกโอ้โหเป็นไงล่ะหรูหรานะเวียดนามครับต้องบอกว่าภายใต้การคุมทีมของคิมซังซิกก็คงจะเห็นแล้วแหละว่านี่คือสุดยอดกุนซือที่พาเวียดนามเถลิงไปก้าวไกลในระดับของเอเชียนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างซะทีเดียวเพราะว่ารายการนี้เนี่ย มันไม่ได้มีตั๋วโอลิมปิกถ้ามันมีตั๋วโอลิมปิกมันจะเป็นแบบนี้ไหมก็ต้องมาดูนะครับไฮไลท์เนี่ยต้องบอกว่าเหงียนดินบักเนี่ยเห็นมันมีรูปออกมาไงนะครับว่าเอ้ยจะไปเจลีกฟอร์มร้อนแรงยิงไป4ประตู2แอสซิสต์คว้ารางวัลดาวซันโวสูงสุดประจำทัวร์นาเมนต์จะกลายเป็นนักเตะอาเซียนที่ได้ไปค้าแข้งยังเจลีกประเทศญี่ปุ่นไหมเพราะว่าจากรายงานเขาบอกว่าแหมมีการสวมเสื้อคาวาซากิฟอนตาเร่ทีมยักษ์ใหญ่ของเจลีกแล้วก็อ้างว่าได้รับความสนใจแต่เอาจริงรูปแบบ AI แน่ๆฮะแต่ง retouch CG ก็ว่ากันไป แต่จะบอกว่าถ้าเจ้าตัวได้ไปจริงๆก็น่าจะได้รับการพัฒนาได้รับการผลักดันที่ดีนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าราคาของเจ้าตัวเนี่ยถ้าย้ายนะเวียดนามตีข่าวเองเองทำเองหมดเลยนี่ข่าวจากเวียดนามนะฮะก็ต้องบอกว่าน่าจะอยู่11ล้านบาทเนาะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่แพงเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าย้ายไปในช่วงอายุนี้ยังไม่รู้งหมู่หรือจ่าแต่ว่าคิดราคาซะเต็มเต็มเหนียวพอสมควรนะอ่ะแต่เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะมีการที่เหงียนสะเทือนเจลีกหรือเปล่านะครับอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับทุกท่านโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหวครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ
สำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ